1 วันย่านเยาวราช เดินถนนทรงวาดไหว้พระทำบุญ เราเริ่มกันที่วัด กัลยาณมิตร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งธนบุรี ไปกราบสักการะหลวงพ่อโต หรือนิยมเรียกตามแบบจีนว่า ซัม ปอกง จากวัดเดินลัดเลาะริมแม่น้ำนิดเดียวก็ถึงศาลเจ้าเกียนอันเกง ศาลเจ้าที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง มีอายุมากกว่า100 ปี เป็นอีกหนึ่งศาลเจ้าที่ผู้คนนิยมมากราบไหว้ขอพรเช่นกัน จากนั้นเราก็เดินทางกันต่อไปที่ถนนทรงวาด ที่กำลังเป็นที่นิยมของเรานักท่องเที่ยว เรียกได้ว่าเป็น street art ที่มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก เริ่มจากหาที่จอดรถ แล้วก็เดินมาหาอะไรกินก่อนเลย เราเลือกร้านโรงกลั่นหมู เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ต้องลอง จากนั้นก็ได้เวลาเดินลัดเลาะถ่ายรูป บนถนนเส้นนี้ใครชอบถ่ายรูปเรียกว่ามีมุมให้เก็บภาพกันแบบไม่มีเบื่อ อาจจะคนเยอะหน่อยแต่ก็เดินได้สบายๆ เรื่อยๆ ชิลๆ จากนั้นเราก็แวะพักหาชากาแฟอร่อยๆสักร้าน เลือกร้าน Bliss and Blend ร้านเล็กๆ มีเค้ก มีขนมอร่อยๆ ให้เติมความหวานกันไป ไปตะลุยกันต่อ ย่านสำเพ็ง เดินเล่นเผื่อได้อะไรติดมือกลับบ้าน ที่แน่ๆ ตั้งใจมาซื้อขนมไข่เตาถ่าน เจ้านี้เลย หอมอร่อยทำใหม่ๆ ร้อนๆจากเตา แถมแวะ ชิมไอศครีมคลายร้อนกันไปเอง จะว่าไปแล้ว มาย่านนี้1 วันคือเดินเพลินมาก ถ้าอากาศดีคือเดินได้เรื่อยๆ มีทั้งของกินของใช้มุมถ่ายรูปเก๋ๆ ให้ถ่ายรูปกันแบบจุกๆ ออกจากถนนทรงวาดก่อนกลับเราแวะทำบุญที่วัดสัมพันธวงศ์ไหว้แม่ชีบุญเรือน และนี่คือทั้งหมดของการเที่ยวการทำบุญด้วย ครบจบใน1วันของเราค่ะ บ๊ายบาย